ควันหลงพรหมลิขิตละครฮิตทางช่องสามที่ดำเนินเรื่องราวในสมัยพระเจ้าท้ายสระและมีกษัตริย์องค์ต่อมาคือพระเจ้าบรมโกศแต่สงสัยกันหรือไม่ครับว่าทำไมถึงชื่อว่าบรมโกศคลิปนี้มีคำตอบครับ แม้ละครพรหมลิขิตจะลาจอไปแล้วแต่เชื่อว่าแฟนละครหลายคนก็ยังคิดถึงและมีข้อสงสัยที่อยากจะรู้เกี่ยวกับตัวละครต่างๆนะครับ Silpawattanatham จึงอยากจะมาเล่าเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเจ้าฟ้าพรซึ่งต่อมาก็คือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่รับบทโดยเด่นคุณงามเนตรให้ฟังกันครับ พระบรมโกศโดยปกติมักจะเป็นชื่อที่ใช้เรียกกษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วโดยคำว่าโกศมีความหมายว่าที่ใส่กระดูกคนตายที่เผาแล้วถ้าเป็นโกศเจ้านายจะเรียกว่าพระโกศ แล้วทำไมพระเจ้าบรมโกศกษัตริย์ราชวงศ์บ้านพลูหลวงจึงถูกเรียกด้วยชื่อเช่นนี้เรื่องนี้รัชกาลที่ห้าทรงวินิจฉัยว่าพระนามบรมโกศนั้นเป็นคำที่ราษฎรเรียกพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเพราะหลังจากเสด็จสวรรคตพระราชโอรสสองพระองค์คือพระเจ้าอุทุมพรและพระเจ้าเอกทัตได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อมาดังนั้นราษฎรจึงเรียกพระราชบิดาของพระเจ้าอุทุมพรและพระเจ้าเอกทัตที่สวรรคตไปแล้วว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศครับ รัชกาลที่ห้ายังทรงวินิจฉัยว่าหลังจากเสียกรุงข้าราชการเก่าๆมาประชุมกันตั้งบ้านเมืองใหม่ข้าราชการเหล่านี้ล้วนเป็นข้าราชการในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและพระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศโดยคำว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศจึงถูกเรียกต่อกันมานั่นเองครับนอกจากพระนามพระเจ้าบรมโกศแล้วก่อนครองราชย์พระองค์ก็เป็นที่รู้จักในอีกชื่อหนึ่งคือเจ้าฟ้าพรเมื่อขึ้นครองราชย์แล้วทรงมีพระนามตามที่ปรากฏในพระสุพรรณบัตรว่าพระบรมราชาธิราชครับยังมีเรื่องราวน่ารู้และเกร็ดสนุกๆอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับละครพรหมลิขิตให้ทุกคนได้ติดตามสามารถอ่านก่อนใครได้ที่เว็บไซต์ SilpaMag ดอท คอม ครับ